ครึ่งห่อนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้เดือด ต้มหมี่ซั่วก็ประมาณให้เขาเดือดพองขึ้นมานะคะ แต่ไอ้เวลาเนี่ยนะ มันก็กำหนดอยู่กับไฟด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าห้านาทีบางคนไฟอ่อนไฟแก่นะ อันนี้ไฟกลางๆ คือพอประมาณนะคะ เรากำหนดอย่างนี้เราต้องใช้วิธีชิมเอาค่ะ อือหือ ต้องชิมเอานิดนึงค่ะ พี่สุจะลองชิมดูนะคะ ห้านาทีก็จริงแหละ แต่ว่ามันต้อง ห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ไฟอ่อนไฟแก่
เหรียญ
เดี๋ยวเด็ดลงมาชิมสักเส้นหนึ่ง
เหรียญ
เป็นการเทสที่ดีที่สุดค่ะ
เหรียญพระเนี่ย เหรียญเป็นรูปพระ
โอเค
จะตั้งไว้ถ่ายรูป
โอเคค่ะ
ยังไม่ได้ตั้งเป็นอะไร
แล้วเราก็ ยกเอามาใส่น้ำนี้นะคะ มีกิมจิกับหมี่ซั่วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จะคั่วกระทะ อ่า อันนี้เป็นผักกาด เอ้ยไม่ใช่ อ่า อันนี้กะหล่ำปีครึ่งหัวนะคะ ครึ่งหัวเล็กๆ เอามาคั่วกับ อันนี้ก่อนค่ะ กะหล่ำปี ค่ะ ปีครึ่งหัว เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง เตามันหนา ค่ะ ผัดกะหล่ำปีก่อนค่ะ ถ้าใครต้องการเผ็ด เราจะใช้พริก พริกป่นญี่ปุ่นก็ได้นะคะ พริกป่นก็ได้ หรือว่าพี่สุจะใช้พริกแดงจินดาของเราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พริกแดงคั่วแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ ผัดอันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้เส้นหนึ่ง ไส้กรอกนะคะ จะใส่หมูยอก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบหมูยอใส่หมูยอ ชอบไส้กรอกใส่ไส้กรอกนะคะ นี้ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ ไปผัดด้วยกันก่อน ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กิมจิค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ กิมจิ อ่า นี่กิมจิ ใส่น้ำลงไปสักช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็กิมจิใส่ลงไปค่ะ ค่ะสักสองช้อน ค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะตอนนี้ เมื่อกี้กระทะจะไม่ค่อยไอ้นี่เราต้องใส่แรงลงไปก่อน อันนี้พอ กระทะร้อนแล้วเราก็หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมรสก่อนนะคะ กิมจิ ถ้าชอบแดงก็ใส่ไปอีกนะคะน้ำน้ำของเขาอะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ใส่ ซอสปรุงรสลงไปสัก ตะหลิวหนึ่งค่ะ น้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อน โต๊ะ เอาไฟกลางค่ะ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะ อร่อยง่ายสไตล์พี่สุค่ะ ชิมรสก่อน จะออกแนวหวานค่ะ ออกแนวหวานเราใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงค่ะ เพราะว่ากิมจิมันก็จะมีรสหวานหวาน ทานคนเดียวขออนุญาตไม่ใช้ช้อนกลาง โอเค ได้แล้วค่ะ รสจัดจ้าน ค่ะ เอาเส้นหมี่ซั่วลงเลยค่ะ อืม เราก็คั่วให้แห้งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอน สุกเราก็โรยด้วยสาหร่ายกับต้นหอมค่ะ เรามีต้นหอมไทยเราใส่ต้นหอมไทยเลยนะคะ คั่วให้แห้งนิดนึงค่ะ โอ้ยร้อนอ่ะ อืม โอเค ใส่พริกลงไปค่ะ อร่อยแซ่บ พริกอันนี้ที่เราคั่วไว้นะคะ พริกแดงจินดาที่เราคั่วไว้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราตักใส่จาน จัดใส่จานเลยค่ะ จัดใส่จานแล้วก็โรยด้วยต้นหอม กับ สาหร่ายค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้านเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่สุตักกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุตอนค่ำๆนะคะวันนี้ ค่ะ ตอนค่ำนี้พี่สุผัด อ่าเขาเรียกผัดอะไรนะ กิมจิ ผัดกิมจิกับหมี่ซั่วค่ะ นี่ค่ะ อร่อยแซ่บได้ใจค่ะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ง่ายๆค่ะหมี่ซั่วเราก็ลวกน้ำ ต้มน้ำเดือดใช่ไหมคะ ลวกแล้วก็เอาไปพักไว้ แล้วก็มาคั่วนิดนึง แล้วก็ทิ้งไว้ เสร็จแล้วเราก็มี ไส้กรอกนะคะ เส้นยาวๆสักสักเส้นหนึ่งนะคะ กับ สาหร่าย สาหร่ายแผ่นนะคะ มาตัด ถ้าใครมีกรรไกรนั้นก็ตัดฝอยๆก็ได้นะคะ อันนี้พี่สุใช้มีดกรีดเอานะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง พริกแห้งซึ่งเราคั่วไว้พริกแดงจินดานะคะ ที่แห้งนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนิดนึง ก็มีกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีเราก็จะคั่วกะหล่ำปีกับอันนี้ก่อนค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ แล้วมีกิมจิ จะใส่มากเท่าไหร่ก็ได้นะ ใส่มากมันก็จะสีแดงมากนะคะ ก็ถ้าอยากเผ็ดก็มีโรยพริกญี่ปุ่นก็ได้นะคะ โรยพริกญี่ปุ่นลงไป <laughs> ค่ะนะคะ ก็ก่อนที่จะมาทานมื้อค่ำนะคะ นี่จะค่ำแล้วนะคะ ก็เกือบทุ่มหนึ่งละ ค่ะ ก็จะมาพูดถึงพระธาตุประจำปีเกิดของอ่าท่านที่เกิดนักษัตรมะโรงนะคะ ปีมะโรง มะโรงสักการะพระธาตุวัดพระสิงห์นะคะ ก็อยู่ที่วัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อันนี้พี่สุก็ไปมาแล้วค่ะ ไปเกือบทุกวันแล้วค่ะ ทางเหนือทางใต้นะคะ ก็คือที่วัดพระสิงห์เนี่ยค่ะ ก็ประดิษฐานพระพุทธสีหิงค์นะคะ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะสำหรับท่านที่เกิดเป็นปีมะโรงนะคะ ก็ควรจะไปสักการะสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วพอพูดจบแล้วแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวลิ้นสะบัดกันนิดนึงเพราะจะหิวมากแล้วค่ะ แล้วก็มาทานกันเลยค่ะ รู้สึกว่าจะอันนี้เยอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะคลุก นี่ค่ะ มือคือเวลาหิวนะคะ ลิ้นก็จะรัว <laughs> ค่ะ มือก็จะสั่นใจก็จะสั่นไปหมดแล้วค่ะ ขนาดเมื่อกลางวันนี้ก็ทานไปเยอะนะคะเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหม ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มันจะเผ็ดวันนี้จะเผ็ดทั้งวันเลยค่ะ ก็ใครอยากดูดวงกับพี่สุโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะคะ จะดูทางโทรศัพท์ผ่านไลน์ก็ได้จะมาที่ร้านก็อยู่เสรีไทย แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง ค่ะ โทรนัดหมายก่อนนะคะ ถ้าใครมารถส่วนตัวก็โทรถามพี่สุก่อนก็ได้ค่ะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ จะมาทางเรือก็ได้นะคะ มาขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิ มาได้หลายทางค่ะ เห็นไหมคะ หมี่ซั่วผัดกิมจิ ได้บรรยากาศเกาหลีเกาหลี <laughs> ค่ะ ก็นึกถึงตอนไปเกาหลี แต่ไปเกาหลีอ่ะพี่สุจะชอบทานข้าวยำนะ ข้าวยำมิมบับ อันนี้จะชอบมากเลยค่ะ ข้าวยำ เพราะว่าไปทานอย่างอื่นพี่สุก็ทานไม่ได้เลย ส่วนใหญ่นะเขาก็จะทำแบบ ไอหมูอะไรมาให้ทุกวันเลยนะ เป็นกระทะแบบกระทะใหญ่ๆเลยอะค่ะ มีกระทะแล้วก็มีกิมจิ ส่วนพี่สุทานอะไรไม่ได้เขาก็จะมีผัดผักมาให้จานหนึ่ง ก็ทานกับกิมจิไปตามมีตามเกิด คนที่ทานไม่ได้นะ ก็ทานได้แค่นั้นค่ะ ก็มีมุสลิมไปน่าจะคนหรือสองคนก็เขาก็ทานผักได้กับกับพี่สุแต่ว่า แต่ว่าถ้าอย่างอื่นเนี่ย พวกหมูอะไรที่เขานี่กันอ่ะ มันจะเป็นกระทะใหญ่ๆ แล้วเขาก็ จะมีกรรไกรนะให้เรามาตัด คีบหมูขึ้นมา แล้วก็ตัดตัดอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งมองไป กระทะเบ้อเร่อเบ้อร่า แต่ไม่ไม่ได้อยากทานนะคะ ก็ไม่ได้อยากทานกับเขา เราก็มีผักอะค่ะ เขาจะผัดผักมาให้จานนึง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานกับกิมจิ ก็อาศัยกิมจิเยอะหน่อยค่ะ ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่า ระหว่างญี่ปุ่นกับ เกาหลีนะ พี่สุชอบญี่ปุ่นมากกว่าค่ะ เพราะว่าที่พี่สุไปพักอ่ะ มันจะเป็นโรงแรมที่ติดถนนเลย ออกมาก็มีแหล่งแบบช้อปปิ้งอะค่ะ เป็น เหมือนกับตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใหญ่มากเลยค่ะ เราจะเดินกันค่ะ แล้วก็อาหารก็เยอะ เหมือนเหมือนตลาดนัดบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ ตลาดโต้รุ่งบ้านเราอะเนาะ มันจะมีของขายตอนตลาดกลางคืนนะคะ เยอะ แต่เกาหลีเนี่ย พอตกค่ำๆแล้วมันจะเงียบ มันก็ไม่มีอะไร มีแต่เข้าห้องเฉยๆ เข้าห้องนอนไปค่ะ ไม่รู้จะไปเดินที่ไหน เขาก็พาไปอยู่ในป่าในเขา อย่าไปเดินที่ไหนมันน่ากลัว แต่ญี่ปุ่นมันเป็นตลาดเราก็เดินเที่ยวกัน หาอะไรทานกันตอนเย็นๆ ถ้าวันอิสระตอนเย็นๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยกลางคืน ให้เราไปหาทานเองค่ะ ถ้าเช้าเขาจะเลี้ยง กลางวันเขาจะเลี้ยง ค่ะ ก็บางวันก็ไม่เลี้ยงเลย ก็มีอิสระเหมือนกัน บางวันก็มีอิสระบ้าง แต่ว่าพี่สุชอบอาหารญี่ปุ่นมากกว่า ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้องการเผ็ดก็มีพริก พริกอย่างนี้นะคะ ค่ะ เผ็ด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 วันนี้พบกับพี่สุแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย